รวมความรักของทุกคนเพื่อพ่อของเรา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะโบกนกวันนะคะ อยู่ในบริเวณของศาลากลางจังหวัดกระบี่ค่ะ ซึ่งวันนี้เรามีกิจกรรมที่แสนพิเศษค่ะ นั่นก็คือปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad นะคะโหวันนี้นะคะเขาเรียกว่าประสงค์นิกรชาวไทย และก็ชาวจังหวัดกระบี่ค่ะ เตรียมพร้อมมากๆเลยสำหรับงานนี้นะคะ ที่จะได้เข้าร่วมนะคะ เฉลิมฉลองนะคะ พระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบ 88 พรรษาค่ะ ตอนนี้ดิฉันก็อยู่ในบรรยากาศที่เรียกได้ว่าคลึกครื้นชื่นมื่นมากๆเลยนะคะ วันนี้ทั้งวันนะคะจะพาคุณนะคะไปเกาะติดสถานการณ์นะคะ การปั่นจักรยานค่ะ ปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad นะคะ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ
การเดินทางด้วยกันมันเพิ่มมันเติมเรื่องราวในความสัมพันธ์ คืนและวันเปลี่ยนผันยิ่งทำให้เรายิ่งรักกันมาก
ค่ะและตอนนี้นะคะโบอยู่กับท่านผอ.ศิวกรเอ่งชวนนะคะผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคกระบี่ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะได้มาเขาเรียกว่าตั้งบูธนะคะ ช่วยเหลือในเรื่องของซ่อมจักรยานนะคะ หรือว่าในเรื่องของอะไหล่ครั้งนี้นะคะ มีการเตรียมพร้อมยังไงบ้างคะ
ครับก็ ตามนโยบายรัฐบาลนะครับ แล้วก็นโยบายของอาชีวศึกษา แล้วก็โดยเฉพาะอาชีวศึกษาจังหวัดกระบี่เนี่ยครับ พวกเราก็ได้รวมกัน 5 สถานศึกษา รวมทั้งเอกชนอีก 2 สถานศึกษานะครับ ก็ตั้งใจที่จะให้ เป็นที่ให้อาชีวศึกษาเนี่ยเป็นที่รู้จักของประชาชน แล้วก็นำนักเรียนนักศึกษาครูอาจารย์เนี่ยมาเพื่อที่จะบำเพ็ญประโยชน์ วันนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นโอกาสที่ดีดีมากๆเลยที่เราจะได้ออกมาแสดงความสามารถ นักเรียนทุกคนคุณครูทุกคนก็มีความภาคภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือสังคม แล้วก็โดยเฉพาะรถจักรยานที่มาซ่อมเนี่ยรถจักรยานก็มีเสียหายมาบ้างอะไรบ้างล้มมาบ้าง เราก็จัดการซ่อมให้เป็นที่เรียบร้อยครับก็กิจกรรมครั้งนี้ก็เรามีความภาคภูมิใจมากที่ได้ช่วยเหลือ แล้วก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีที่เราชาวไทย ทั้งข้าราชการประชาชนได้มีส่วนร่วมแล้วก็จังหวัดกระบี่ด้วยนะครับ
ค่ะตอนนี้อยู่ในบูธของอาชีวศึกษานะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ ทางท่านอาจารย์นะคะ ที่วันนี้ได้มาออกบูธนะคะ ช่วยเหลือประชาชนที่มากิจกรรมปั่นเพื่อพ่อกันค่ะ อาจารย์คะเป็นไงบ้างคะสำหรับงานนี้รู้สึก
ก็รู้สึกภาคภูมิใจที่มีส่วนร่วมในกิจกรรม
ค่ะ
ส่วนหนึ่งของ Bike for Dad ซึ่งในส่วนของนักศึกษาที่มาในนี้ก็คือมาบริการเกี่ยวกับ ซ่อมบำรุงรักษา ไม่ว่าจะเป็นปรับโซ่อะไรต่างๆพวกนี้ทั้งหมดจะเช็คให้กับประชาชนที่มาร่วมในกิจกรรมครับผมคือจะมีนักศึกษาและก็มีอาจารย์อีกท่านหนึ่งจะเป็นชุดบริการเป็น standby ในการในร่วมขบวนด้วยครับผม
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
มายเพราะโลกนี้
ค่ะซึ่งในขณะนี้นะคะขบวนจักรยานกิจกรรม Bike for Dad ของจังหวัดกระบี่นะคะก็ได้ออกณจุดสตาร์ทนะคะณศาลากลางจังหวัดกระบี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ค่ะท่านพินิจบุญเลิศและก็ผู้นำของภาคส่วนต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐและเอกชนค่ะ7เส้นทางนะคะเป็นเส้นทางสิริมงคลค่ะที่ขบวนจักรยานจะผ่านไปยังจุดต่างๆนะคะวันนี้ค่ะโบจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเกาะติดสถานการณ์ Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อในวันนี้ค่ะ
กว้างใหญ่และรักของเราก็ใหญ่สุขเพียงใดที่เธอกับฉันฝ่าฟันทุกเส้นทาง
ฉันกับเธอกับเธอบวกรวมหัวใจแบ่งปัน วิ่งต่อกันราวกับนกที่พกบินบินเพื่อฝ่าลมและฝ่าฝนอยู่บนฟ้า
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญมันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา
การเดินทางสร้างเราให้เติบและโตขึ้นมาในทุกคราว การเดินทางเปิดเราให้มีมุมมองขึ้นมาอีก
ค่ะและตอนนี้นะคะทางขบวนจักรยานกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad นะกำลังเดินทางนะคะไปยังจุดสิริมงคลอีกหนึ่งจุดที่ได้ถูกกำหนดไว้ในเส้นทางของการปั่นจักรยานในครั้งนี้นะคะนั่นก็คือมัสยิดกลางจังหวัดกระบี่นั่นเองค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะดิฉันจะพาคุณไป เยี่ยมชมบรรยากาศนะคะที่บริเวณมัสยิดกลางจังหวัดกระบี่ค่ะ
มากมายเพราะรักในทางกว้างไกลเพราะรัก
ค่ะและตอนนี้นะคะโบได้อยู่กับผู้ร่วมกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad ในครั้งนี้ค่ะไม่ทราบว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงออกครั้งยิ่งใหญ่ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคุณ
อนิรุตอมรแก้วครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ในโลกกว้างใหญ่พุ่งทะยานออกไปกับเจ้าสองล้อที่คู่ใจ
You and I, we all come together to share and to ride like those birds who fly against the wind and the storm in the sky. Ride a bike, hey, let's go ride a
ค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศนะคะณตอนนี้เลยค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ดิฉันอยู่ที่มัสยิดกลางประจำจังหวัดกระบี่นะคะซึ่งเป็นอีกหนึ่งเส้นทางสิริมงคลค่ะที่ได้กำหนดเอาไว้ค่ะมองดูรอบๆนะคะว่าตอนนี้กิจกรรมคลึกครื้นขนาดไหนค่ะ
Bike, hey, let's ride, no Matter how near or far, just come with your heart. Ride a bike, hey, let's go. Ride a bike, hey, let's ride. Let's unite your hearts and they make the world.
หลาย ๆ ท่านนี่รู้สึกนะคะปลื้มปริ่มและก็ยินดีมาก ๆ นะคะที่ได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ เยาวชนของจังหวัดกระบี่ค่ะตัวเล็ก ๆ นะคะ ที่นำจักรยานของตนเองนะคะ มาปั่นร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ด้วยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะโบก็อยู่ที่จุด ที่พักนะคะของขบวนจักรยานค่ะในกิจกรรม Bike for Dad นะคะ ก็อยู่ที่บริเวณมัสยิดกลางจังหวัดกระบี่ค่ะ และตอนนี้นะคะ แวดล้อมไปด้วยเหล่าพี่น้องชาวจังหวัดกระบี่ค่ะ ที่มาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้เดี๋ยวเราไปสอบถามความรู้สึกของพี่น้องกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับก็รู้สึกว่ามีความสุขที่ได้ร่วมกันปั่นเพื่อในหลวงของเรานะ
เป็นไงคะกิจกรรมครั้งนี้ Bike for Dad
ดีค่ะ
รู้สึก
สนุกดีค่ะ มีเพื่อนเยอะด้วยค่ะ
มีเพื่อนเยอะ เป็นไงคะคุณพี่
รู้สึกเหนื่อย
รู้สึกเหนื่อยเหรอคะแต่ว่านี่หุ่นคุณพี่ฟิตมากๆเลยนะคะเป็นเพราะว่าการปั่นจักรยานหรือเปล่าคะ
ใช่
ใช่เพราะว่าปกตินี่ปั่นอยู่แล้วใช่ไหม
แทบปั่นประจำเอาทุกวันออกกำลังกายทุกวัน
ให้อะไรแก่ตัวเรา
ให้แก่ตัวเราให้กับร่างกายเราแข็งแรงเรามีสุขภาพไม่เป็นโรคเป็นภัย
อันนี้มีแก๊งไหมคะ
ไม่มีเหมือนกัน
มีแก๊ง
อยู่ มีเพื่อนรวมทีมอยู่ของ อ่าวลึกอ่ะ
มาจากส่วนไหน
อ่าวลึก อ่าวลึก
พี่อยู่บ้านอยู่อ่าวลึกนะคะ ปั่นอยู่ประจำไหม ปั่นประจำโอเคครับน้องมาจากที่ไหนคะ
อยู่กระบี่ครับ
ค่ะและอีกหนึ่งเสียงนะคะ ที่ฉันกำลังจะไปสัมภาษณ์นี้นะคะ เป็นเยาวชนของจังหวัดกระบี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องภูมิครับ
ชื่อน้องภูมินะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อในวันนี้ค่ะ
ก็สนุกสนานใช้ได้
สนุกสนานเหนื่อยไหมคะ
ก็นิดหน่อย
ยังไหวไหม29 กิโล ถือว่า ไหวไหมสู้ครับผม
สู้ครับ
อ่ะ ส่ง คำว่าสู้ครับ
สู้ครับ
สู้ไหมคะ
สู้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะเป็นไงคะครอบครัวนี้
ก็โอเคค่ะ สู้ๆค่ะ ปั่นเพื่อพ่อวันนี้ค่ะ
แล้วคุณพ่อล่ะคะยังไหวไหมคะ
ไหวครับ <laughs> ไหวครับจิบจิบครับ
ค่ะในงานครั้งนี้นะคะไม่ใช่แค่ชาวจังหวัดกระบี่เพียงอย่างเดียวนะคะมีชาวต่างชาติได้มาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของเขากันเลยดีกว่าค่ะ
It's very good day. It's dedicated to the King birthday and it unites all Thai nation and people who come to Thailand even feel this.
ค่ะชาวต่างชาติก็บอกว่ารู้สึกยินดีนะคะแล้วก็รู้สึกดีมากๆที่ประชาชนทั่วจังหวัดกระบี่แล้วก็ประชาชนชาวไทยนะคะให้ความร่วมมือในการปั่นกิจกรรมครั้งนี้อย่างดีนะคะตัวเขาเองนะคะรู้สึกยินดีแล้วก็ปลาบปลื้มมากนะคะที่ได้เห็นการร่วมมือของพี่น้องชาวจังหวัดกระบี่และพี่น้องชาวไทยซึ่งทำให้เขาได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
踩着脚踏车，我踩着脚踏车，不管路途有多遥。
ค่ะและตอนนี้นะคะโบได้อยู่นะคะที่ซุ้มของสหกรณ์ตำรวจกระบี่จำกัดค่ะร่วมกับสหกรณ์ครูกระบี่จำกัดค่ะวันนี้นะคะพวกเขาได้มาสนับสนุนค่ะผ้าขนหนูแก่ผู้ปั่นจักรยานในกิจกรรมครั้งนี้ด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของท่านประธานกันเลยดีกว่านะคะเชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะอันนี้เป็นท่านประธานของ
ประธานสหกรณ์ตำรวจกระบี่นะครับ
ค่ะชื่อว่า
ชื่อร้อยตำรวจเอกจตุรพรคงทะเลนะครับ
ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะก็เป็นจากสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจครูนะคะชื่อว่า
ครูกระบี่ครับ สมศักดิ์ทุ่งคาในครับ
ค่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะท่าน
วันนี้ก็รู้สึกว่าภูมิใจมากๆเลยครับสหกรณ์ออมทรัพย์ได้มาบริการช่วยเหลือชุมชนที่มาปั่นเพื่อพ่อครับ
ค่ะด้านสหกรณ์ตำรวจล่ะคะ
ก็ ภูมิใจนะครับที่ได้มามีส่วนในกิจกรรม ปั่นเพื่อพ่อของ ปีนี้นะครับก็
ค่ะชาวจังหวัดกระบี่ครั้งนี้นะคะปั่นจักรยานไปปั่นกันจักรยานกัน
ครับ
ปั่นปั่นจักรยานกัน
ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา
ชื่นใจค่ะตอนนี้นะคะระหว่างเส้นทางที่เรากำลังจะปั่นไปมุ่งหน้าไปสู่อบจ.กระบี่นะคะเราได้ผ่านในช่วงเส้นทางของถ้ำ เขาโกบนะคะทางแล้วก็มอบน้ำให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์สักเล็กน้อยดีกว่าค่ะคุณพี่ชื่อว่าคุณพี่
อ๋อชื่อแอลค่ะ
แอลนะคะเป็นไงบ้างคะความรู้สึกที่ได้ เรียกว่าเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของกิจกรรมนี้
อืมดีใจค่ะ
ค่ะ
ดีใจบอกไม่ถูกปลื้ม
ค่ะ
การเดินทางสร้างเราให้เติบและโตขึ้นมาในทุกคราว การเดินทางเปิดเราให้มีมุมมองขึ้นมาอีกมากมาย
ค่ะและตอนนี้นะคะโบอยู่ในพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ค่ะที่บริเวณนี้นะคะทางขบวนปั่นจักรยานค่ะ Bike for Dad นะคะได้เดินทางมาถึงในส่วนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ค่ะคุณพินิจบุญเลิศนะคะได้ร่วมถ่ายภาพกับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดกระบี่ที่นี่ค่ะอย่างงดงามมากๆเลยนะคะภาพที่ปรากฏออกมาค่ะท่ามกลางด้านหลังนะคะเป็นพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วล่ะค่ะและเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะพ่อแม่พี่น้องทั้งหมดกับกิจกรรมครั้งนี้นะคะจะไปสิ้นสุดที่บริเวณศาลากลางจังหวัดกระบี่ค่ะเดี๋ยวเราตามกันไปเลยค่ะ
เพราะรักในทางกว้างไกล เพราะรักในโลกกว้างใหญ่พุ่งทะยานออกไป
ค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันได้อยู่กับท่านนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่ค่ะท่านกิรติศักดิ์ภูเก้าล้วนนะคะซึ่งได้ เป็นส่วนหนึ่งในการเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะคะ Bike for Dad ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์ความรู้สึกนะคะที่ได้เข้าร่วมในกิจกรรมครั้งนี้หน่อยค่ะ
ครับก็เป็น
เป็นความภาคภูมิใจนะครับ เกิดมาในชีวิตหนึ่งเนี่ย ได้ปั่นเพื่อพ่อวันที่ 11 ธันวาคม 2558 ในวาระที่พระองค์ท่านนั้น 88 พรรษาด้วยนะครับ และวันนี้นั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ เป็นคนหนึ่งในของคนไทยนะครับจำนวน 600,000 กว่าคนที่ช่วยกันปั่นทั้งประเทศ แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่ให้ทุกคนนั้นเนี่ยได้ตระหนักในความสำคัญได้เห็นถึงพระคุณของพระองค์ท่านที่ได้ สร้างอะไรต่างๆไว้กับพวกเรานั้นจนมากมายเหลือขนานับเลยนะครับ โอกาสที่มาปั่นวันนี้นั้นก็เป็นการรวมพลังความสามัคคีสร้างความรัก ที่พระองค์ท่านบอกว่าต้องรู้รักสามัคคี เพราะวันนี้ผมก็เชื่อว่าทั้งประเทศนี้ครับถ้าทุกคนผนึกกำลังกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับผมก็เชื่อว่าการพัฒนาบ้านเมืองนั้นก็จะไปรอด แล้วก็ประสบความสำเร็จตามที่เราหวังไว้ทุกประการ
ล้อที่คู่ใจ You and I, we all come together to share and to ride like those birds
อยู่ในเมืองค่ะ
อยู่ในเมืองนะคะเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ
ก็สนุกค่ะ ชอบค่ะ
Who fly against the wind and the storm in the sky. Ride a bike, hey, let's
ค่ะ และตอนนี้นะคะโบก็ได้อยู่ร่วมนะคะ พูดคุยนะคะกับพี่ๆที่เข้าร่วมกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อในครั้งนี้ค่ะ พี่ๆมาจากที่ไหนกันบ้างคะ
สวัสดีครับ ผมประวิตรครับประวิตรแก้วใจดีครับ เนื้อกลองครับ
โซโทเนื้อคลองนะคะบอกความรู้สึกที่ได้ร่วมกิจกรรมครั้งนี้
ครับผม ก็ภูมิใจครับได้ครับรถที่เผื่อผมวันนี้เห็นคนมากันมาก็ภูมิใจครับ
ค่ะ ก็อยากให้ฝากอะไรถึงเยาวชนนะคะที่ว่าวันนี้ได้มาร่วมแล้วก็บางคนก็ยังไม่ได้มา
ครับ บางคนเดี๋ยวไม่ได้ว่าน่าเสียดายนะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้ ต่อไปก็คงจะจัดอีก มีทุกวิมีทุกเพศทุกวัยที่มา ขี่รถวันนี้แม้ว่าคนเก๋แม้กระทั่งเด็กสวิต ถือว่า อันนี้ประสบความสำเร็จมาก ทางรัฐบาลก็จัดได้ยอดเยี่ยมเลยจังหวัดกระบี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ และตอนนี้นะคะโบก็ได้อยู่ กับร่วมกับเยาวชนนะคะที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะน้องๆเป็นไงบ้างคะ สำหรับงานครั้งนี้
สนุกดีครับ
ปั่น29 กิโลนี่เป็นไงคะไหวไหม
ไวครับ
เดี๋ยวให้บอกความรู้สึกที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ ปั่นเพื่อพ่อนะคะ
ก็ ตั้งใจ เมื่อคืนนอนไม่หลับ ตื่นแต่เช้า มาปั่นจากบ้าน
จากไหนคะ
จากบางพึ่งครับ
น้องตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนคะ
เนี่ยก็มาจากเนี่ย
โรงเรียนเหนือคลองประชาบำรุงนะคะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่รวบรวมนะคะคนทุกเพศทุกวัยได้อย่างหลากหลายมากๆ น้องๆครับ อันนี้รถทีบในของน้องมั้งครับ
ตังเทพนี่นะ
โอ้ ตั้งไว้ชมวิวกันอยู่เลยนะต่อเดียวก่อยปันตามไปใช่ไหมคะถึงเรามีอุปสรรคอะไรมั่งระหว่างปัน
เอา
เจออะไรมั่ง
ต่างวนต่างแดด มา
ครับแต่ว่าก็ สู้นะคะเผื่อ
เพื่อพ่อครับ
คุณมากๆนะคะสำหรับน้องๆจากเหนือคลองแล้วก็บางพึ่งค่ะที่มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะคะ
ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน
不管是多么的遥远， Make the world a better place.
ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ปั่นด้วยใจ
ค่ะและหลังจากในวันนี้นะคะที่เราได้ปั่นนะคะจักรยานนะคะครบทั้ง 7 เส้นทางสิริมงคลที่ทางจังหวัดกระบี่ได้กำหนดไว้นะคะ ตอนนี้ค่ะมาถึงจุดที่ 7 แล้วนะคะ กลับมายังบริเวณศาลากลางจังหวัดกระบี่กันอีกครั้งค่ะ ประมวลภาพของวันนี้นะคะเต็มไปด้วยบรรยากาศนะคะของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดกระบี่นะคะ ทุกเพศทุกวัยนะคะที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กันนะคะ สร้างความยินดีนะคะ เนื่องในโอกาสนะคะ เฉลิมฉลองนะคะ พระชนมพรรษานะคะ ครบ 88 พรรษาของในหลวงของเรานะคะสำหรับกิจกรรมครั้งนี้นะคะ วันนี้โบต้องทิ้งท้ายไปกับบรรยากาศดีๆนะคะ ที่ได้เป็นความทรงจำดีๆแห่งนี้นะคะ ที่เกิดขึ้นที่บริเวณศาลากลางจังหวัดกระบี่แห่งนี้ค่ะ เดี๋ยวทิ้งท้ายไว้กับภาพบรรยากาศแห่งนี้ค่ะ โบกนกวรรณชัยพงษ์และทางทีมงานศูนย์ข่าวท้องถิ่นจังหวัดกระบี่ สวัสดีค่ะ
การเดินทางสร้างเราให้เติบและโตขึ้นมาในทุกคราว การเดินทางเปิดเราให้มีมุมมองขึ้นมาอีกมากมาย เพราะรักในทางกว้างไกล เพราะรักในโลกกว้างใหญ่ พุ่งทะยานออกไปกับเจ้าสองล้อที่คู่ใจ
You and I, we all come together to share and to ride like those birds who fly against the wind and the storm in the sky. Ride a bike, hey, let's go. Ride a bike, hey, let's.